สวัสดีค่ะ ดิฉันกวิศรา ปฐมสูตรนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Battle ค่ะ ซึ่งวันนี้รายการของเราเป็นรูปแบบพิเศษเพื่อที่จะเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ของเรา ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าพ่อหลวงของเรานั้นทรงมีพระปรีชาสามารถในหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการส่งกีฬา การส่งดนตรี ไปจนถึงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มักจะนำมาปรับประยุกต์ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับปวงราษฎรชาวไทย ผลงานของพระองค์ก็เป็นที่ประจักษ์ทั้งต่อชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศทั่วโลกด้วยค่ะ และด้วยเหตุนี้ค่ะ พระองค์จึงทรงได้รับถวายพระราชสมัญญานามในหลากหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือพระราชสมัญญานามที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม เดี๋ยววันนี้รายการ The Battle จะพาไปดูพระสมัญญานามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กันค่ะ พระราชสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยได้รับการยกย่องให้เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบถวายการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พร้อมทั้งกำหนดให้วันที่ สิบเก้า ตุลาคมของทุกปีเป็นวันเทคโนโลยีของไทยซึ่งเป็นวันที่พ่อหลวงทรงอำนวยการสาธิตฝนเทียมสูตรใหม่เป็นครั้งแรกของโลกนั่นเองค่ะ ต่อมากับพระราชสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย เนื่องในวโรกาสที่พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีและเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาสามารถทางด้านนวัตกรรมจากโครงการแกล้งดิน ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาสภาพดินเปรี้ยว ให้สามารถใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ และกำหนดให้วันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติ เนื่องจากในวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พ่อหลวงทรงได้ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และได้มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับโครงการแกล้งดินอย่างเป็นทางการ และเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในปีนั้น ได้เป็นประธานการจัดประชุมสภาวิจัยแห่งประเทศไทย โดยนายอานนท์ บุญยรัตเวช เลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ได้แถลงว่าที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้สมควรทูลเกล้าถวายพระราชสมัญญานามพระบิดาแห่งการวิจัย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องจากเห็นถึงความสามารถในด้านการวิจัยของพระองค์เป็นที่ประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศ มีผลงานวิจัยจำนวนมากที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริ และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ในการแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชน เช่น ทฤษฎีใหม่ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝนหลวง หญ้าแฝก ตลอดจนงานด้านการประดิษฐ์คิดค้น เช่น กังหันชัยพัฒนา ซึ่งได้รับรางวัลที่หนึ่ง ผลงานประดิษฐ์คิดค้น จากสภาวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงคิดค้นผลงานทางด้านทรัพย์สินทางปัญญาที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนมากมาย โดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบทูลเกล้าถวายพระราชสมัญญานาม พระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตามที่สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเสนอ โดยกำหนดให้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันนักประดิษฐ์ไทย และทรงได้รับการทูลเกล้าถวายรางวัล Global Leader Award จากองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก โดยทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกของโลกที่ได้รับการทูลเกล้าถวายรางวัลนี้ นอกจากนี้ยังทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามจากองค์กรการประดิษฐ์นานาชาติว่าเป็นพระบิดาแห่งการประดิษฐ์โลก โดยสมาพันธ์นักประดิษฐ์นานาชาติ หรือว่า ไอเฟีย ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงบูดาเปสต์ สาธารณรัฐฮังการีที่มีประเทศสมาชิกกว่า แปดสิบ ประเทศในยุโรป สมาคมส่งเสริมการประดิษฐ์ สาธารณรัฐเกาหลีใต้ หรือว่าคิปป้า และองค์กรนักประดิษฐ์แห่งรัสเซีย ได้ร่วมกำหนดให้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันนักประดิษฐ์โลก ซึ่งเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุครบรอบ แปดสิบ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และยกย่องในพระอัจฉริยภาพการเป็นนักประดิษฐ์ของพระองค์ท่าน ในสายตาของนานาชาติต่างให้การยอมรับและยกย่องต่อพระราชกรณียกิจและพระปรีชาสามารถในการประดิษฐ์คิดค้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประสบนิกรชาวไทย ที่เราได้ชมกันไปนั้นเป็นแค่พระราชกรณียกิจแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมายังมีพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีมาฝากกันค่ะ